ใหญ่
กดลงไป
อันนั้นใหญ่ แต่ละรถ โอ
ระวัง้นะระวังนะ
ไอ้นั่นเล็ก
ระวัง เล้งให้มันเอาถอยลงมาถอยลงมาถอยลงมา ถอยลงมา ไป นะครับขวดเราไม่ได้ทิ้งนะอย่าคิดว่ามันเป็นขยะนะ ต่อไป มันจะเป็นของเรามันก็เป็น
ไอตัวเมื่อกี้
ป๋าโอ้ตัวใหญ่เว้ย ตัวใหญ่เว้ยระวังระวัง
เออ
ช้าไม่ได้ช้าเดี๋ยวอด โอเคถอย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 ขึ้นไปขึ้นไป
ตาม
อย่าเวียงปลามานี่นะ
นี
โอ้
่
ย
ว่าไอตัวเมื่อกี้มัน
เดี๋ยว โอ้ยไอ้นั่นน่ะใหญ่ขามันเนี่ยโหยไปอย่างนี้กด
ใหญ่ ใช่
ทุ่นตั้งจม
ผมแค่จับเฉยๆนะมันไปกดแล้ว
มันหลุดอ่ะมันเบ็ดสามขอเป็นแบบนี้แหละ อะไรเดี๋ยวเอาลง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 ข้างล่าง เว้ยอย่าหันปากมาทางนี้อันตราย
ไปจัดการเลย เฮ้ยมีลูกนั้นติดมาด้วย ตัวอะไรเนี่ย
ไอ้เหา
เอา
ไม่เป็นไรเอาก่อนปลาแล้วก็ช่าง นะครับตะขอเราก็จะอยู่ในห้องน้ำเหมือนเดิม เอาผ้ามาเอาผ้ามา
รถโอ้โหเสียดาย
ไม่ต้องเอาออกไม่ต้องเอาออกตะขอไม่ต้องเอาออกไม่ต้องเอาออก
ปล่อยเลยฮะ
เอาไว้อย่างนั้นเนี่ยไม่ต้องเอาออกบอกแล้วไม่ต้องไปยุ่งกับมัน ครับนี่ใช้ผ้า ครีมหน่อย เอาจับเองจับเอง จับล็อกปลาให้ดีๆจับคอมันให้แน่นๆ โอเค ระวัง
กดได้เลยฮะ
ปลดระวังนะ เพราะว่าอันนี้จริงอะถ้าเราปลดปลาผู้ประเภทเนี่ย เราต้องใช้ครีมก้านยาว หรือไม่ก็เราก็ระวังเอาเพราะว่าข้อมันแข็งใช้ผ้าเพราะอะไรกันลื่น ไปหาเรือเลย เอาไปใส่เลย แจ๋วแจ๋ว
แงบแงบแงบ โอ้ย
ตาเอ๋
กินข้าวกินข้าวหิวมาก
เหยื่อมาด้วยเลยเหยื่อมาด้วยเลยตักมาเลย
โอ้เมื่อกี้ไม่ใช่อย่างนี้
ไม่ไอตัวนั้นน่ะกดแรง
ใช่
โอ้ยเห็นมันกดทีแรกแล้ว
จับ
มองไปพอดีเว้ยอะไรวะเขายังนี่อยู่เลยวะ
ใกล้ตัวเลยใช่ไหม
เอาอันนี้มา มองทางนี้ผมเอื้อมไปมองเห็นพอดีอ่ะ เอาปลามาปลา
ไป ร้อยหน่อย
เอาไม่เอานั่นมาเลย สวิงตักมาเลย ตักมาตักมาปล่อยก่อนอย่าให้รอเวลา ไม่กินสองคันคู่เลยอ่ะคันแรกหลุด ไอ้นั่นนะกดทุ่นจมไปเลยนะป่านะ
มีแต่ตัวเล็กๆเนี่ย
เอาพอดีคำเนี่ย ตัวเล็กก็อยู่มาเหอะ มาเลยตัดมาเลยสองตัว
ได้ไหม ได้ไหมเนี่ยได้
มาเลย
ทำไมคันนี้กินบ้างสิคันนี้อะ
<laughs> น่าสงสารจัง <laughs> เรียกร้อง <laughs> ใส่ โอ้ย ตัวไหนวะคันหลุดอันไหนวะ ฮะ
นี่ครับสองครั้งแหละคันเนี้ย
โอ้ย ต้องใช้สามทาง ไปดูกะ
ไหนพี่
ปลาจับหันอย่างนี้ดิหันไม่หันอย่างนี้มาจับปลาแหงนขึ้นอย่างนี้ดิอุ้งมืออย่างนี้
นี่อ่ะ เหรอ
เนี่ยอย่างนี้จับไม่แบมือใช่มันจะได้เกี่ยวถนัดไหม เราต้องดูเบ็ดตัวนี้เป็นหลักเบ็ดตัวนี้ต้องมาอยู่ตรงนี้ โอเค ไป จูด เลย จับตัวเนี้ยไปไว้ปล่อยตัวนั้นไปเลย ทีหลังไม่ต้องไปปลดออกปล่อยมันอยู่ยังไงก็อย่างนั้นเนี่ยมันไปของมันเอง นี่นะครับสิ่งที่เราทำนะครับ คือ ตะขอจะอยู่ ในนี้นะครับเราไม่ได้ทิ้งขวดเราก็จะมาอยู่อย่างนี้นะครับ เพราะว่ากี่ตัวกี่ตัวกินขวดเราก็ได้มาเหมือนเดิมปล่อยไปเลย5 วา 6 วาไปเลย
กินเข้าใต้ตรงเรือ
เดี๋ยวมันก็ออกไป
ไปแล้วไปแล้วเข้าไปแล้ว
ลุ้นตัวต่อไปครับ